บ้านหันทิศตะวันตก ถ้าดวงตกเกิดจากพลังงานของยุคได้เปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้าย 2 ใน 3 ของทิศแล้วนะครับ ซึ่งผมได้เคยอธิบายไว้ว่า ทิศตะวันตกชื่อในหลักสากลคือ West ไม่ใช่ Fall ไม่ได้ส่งผลให้ดวงชะตาตกต่ำใดๆ ซึ่งตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา พลังงานที่เคยดีในทิศตะวันตกถึง 2 ใน 3 ของทิศ ได้เปลี่ยนเป็นพลังงานร้ายไหลเข้าสู่บริเวณหน้าบ้านในทิศนี้ 2 ใน 3 ของทิศแล้วนะครับ ซึ่งทิศตะวันตกมีทั้งหมด 45 องศา บ้านที่หันไปในทิศตะวันตก 30 องศา ซึ่งคิดเป็น 2 ใน 3 ของทิศ พลังงานได้เปลี่ยนจาก ดีกลายเป็นร้ายแล้วครับ ก็ขอให้ท่านสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมา การงานการเงินสุขภาพ ความรักหรือโชคลาภ ท่านได้เปลี่ยนไปในทิศทางใดนะครับ ถ้าหากการเงินที่เคยดีกลับมีผลที่แย่ลง สมาชิกที่อยู่ภายในบ้านจากที่เคยแข็งแรง กลับเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายที่คาดไม่ถึง การบริหารงานต่างๆ จากที่เคยดีกลับมีปัญหา ความรักจากที่ไม่เคยมีปากเสียงกัน อยู่ๆก็ทะเลาะกันขั้นรุนแรง โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือบางท่านอาจจะโดนโกงเงินจากคนใกล้ชิด โดยที่คาดไม่ถึง แสดงว่าท่านได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน ในทิศนี้แล้วนะครับ หากท่านที่ได้รับผลกระทบเมื่อสังเกตดูแล้ว ถ้าท่านนอนบริเวณห้องนอนหน้าบ้าน ก็ให้ท่านย้ายไปนอนบริเวณหลังบ้าน และเปิดหน้าต่างรับลมบริเวณหลังบ้านแทน ซึ่งหน้าต่างที่ใช้ได้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากบ้านของท่านเป็นหน้าต่างบานสวิงหรือบานผลัก ท่านต้องเปิดให้ตั้งฉาก 90 องศา เพื่อรับพลังงานที่ดีที่ไหลเข้าสู่บริเวณหลังบ้านของท่านนะครับ ส่วนบ้านอีก 15 องศาที่เหลือคิดเป็น 1 ใน 3 ของทิศนี้ ก็จะได้รับพลังงานเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ซึ่งถ้าหากท่านสังเกตความเปลี่ยนแปลงของการงาน การเงิน สุขภาพ หรือความรัก ถ้าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แสดงว่า บ้านของท่านพลังงานที่ดีไหลเข้าสู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ถ้าหากท่านนอนอยู่บริเวณหน้าบ้าน ท่านอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ ก็ให้ท่านคงสภาพไว้เช่นเดิม เพราะว่าห้องนอนของท่านอาจจะส่งผลที่ดีแล้วนะครับ แต่ถ้าหากดีบ้างไม่ดีบ้าง แสดงว่า พลังงานภายในของห้องนอนท่านอาจจะไม่ถูกหลัก ก็ให้ท่านทดลองปรับเปลี่ยนโทนสีของผ้าห่ม หรือหาที่นอนมงคล ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ให้ท่านไปค้นหาดูนะครับ เพียงเท่านี้ผลกระทบต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับบ้านของท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ